สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบ้อสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว ตอนนี้ก็หลังจากกินข้าวแลงแล้วเนาะก็พากันมาหาเยี่ยง จุดจีหรือกุดจี กล้องนี้ก็มีเลยเฮีย มันอยู่ตามขี้งัวเนาะ เป็นอาหารบ้านๆหลายคนก็บ่กินแต่ว่าสำหรับเฮากินได้ เพิ่นมาก่อนเฮาเนาะจ้ะ นี่
สบายดีพี่น้อง
คือหอมแท้เนาะ
เอาไม่ได้แล้วไปขัวก็ยังแสบ
แล้วก็แช่ไว้คืนนึง
กดเลยก็ได้ มันจึงนัว
ก็ได้ เพราะว่าทางเดินเขาจะเอา
แค่นี้ก็สิอึดยังขี้งัวเฮาหลาย เก็บขี้งัว
ป้าบุดู ดูจุดนี่ตัวหนึ่ง นี่แล้ววงไพ่ก่อน แข็งหรือเปล่าจังเนาะ
แข็งกับมันเนาะ
นี่ บุได้เอาเสียมมาบ่ โอ้ถอยหลังไฟ แต่มีอยู่นะ ห้ามนอนกับเขาในเฮือนแล้ว เล่นกับเอื่อยกับ แม่ใหญ่แม่ยา สรุปโลกกะมือหนึ่งก็ได้160ปลาย จะไปยังแถวป่าแล้ว มัน
โอ้โห ไปโค้ไม้หรือพื้น
<laughs> มีว่าตัวนี้ เบิ่งใกล้ๆน้ำกัน
มันจะแสบบอกนะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย ขอผ่านจ้า
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวไม่ไหว กินกันได้ยังไงกินเด้อจ้ากิน
กินแล้ว
กินมาแต่น้อยจนใหญ่
พ่อแม่พากินแต่เนาะ
บ่กินแต่งูเด้อ แต่ว่าบางคนเขาจะกินได้
น้อยแล้วยังกินต้มสัวเลย
<laughs> ขนาดว่า ทางบ้านเฮาเนาะ มาบริเวณสัตว์คุ้มครอง แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาจะเอา สัตว์คุ้มครอง ผู้ใส่เหงื่ออยู่ ตอนนี้เขาจะยังกินได้
กินได้นะจะได้ควงเขาก็ จัดการเรียกมาเอาหรอก
ดูดิดูดิ พวกกินเขาจะเอาขายบางคนก็ ขายให้เวียดบ่
เดี๋ยวเอาไปปิ้งเอาไปนะ
แถวหน้าพอน้องหลีเด้อนะ เห็น ของงัวเฮาเนาะ โซลาร์เซลล์ไต่ นะเฮือน ไฟหุงที่ เธอเดินนี่แหละจ้ะนี่เด้นี่ บ่แม่นบ่ได้ นี่นะนี่นะเหี่ยวมาเบิ่งทางพี่ เหี่ยวเขาบ่เบิ่งนำ
สีม่วงมันกินมันสียาว
ถ้ามันไกลๆนะแห้งก็ได้ ตัวนี้คือเปียกๆเถอะอ๋อโถ ตัวปุ่มนี่ฟ้าออกอาบุตรก็มี แต่ว่า แมงจีน่ายน่ะบ่ค่อยหลายต้นสีทองก็มี สีทองบ่สีเขียว
บ่ได้กินได้เฮิงก็เลย
สีเขียวน่ะเห็นบ่
อยาก
นี่สีเขียวนี่นะวงไผ่ นี่แต่ดิ
ออกเขาไว้สีเขียวนะ
ถือว่าเฒ่าเลยด้วยนะ
พวกเขามันถือว่า อย่างน้อยเขาเอาไปดุดกันเลย แม่ไปขุดเดี๋ยวก็เอาไปดุดกันแล้วบัด
ดิ
ว่าเขายาวดิ
ป้อยบ่ไกลๆ <laughs> แต่มันสิแทงใส่
มันเขาควาย ตัวยาว
แต่ปุ่นนี้ก็ผักกระโดนเนาะ
ขัวไปเลย
พอกินเลยก็แซ่บ
ล้างสะอาดสะอาดขัว
ไฟโซลาร์เซลล์เราคือหุงคักแท้บัด ตัวน้อยบ่ซุมนี่ โอ้ยแมงวัน มีมัน
มันทันใหญ่เลย
ตัวน้อย
ขึ้นหน่อยแท้ แก่งมีแต่แก่งตัวน้อย
ตายเลย แม่นบ่น่ะ นี่เด็กกองขี้งัว
มันอยู่ป่านะบ่ว่า
โอ้ยแทบมัน
ควายเดียวเนี่ยมันแหบหามไปเลย
มันไกลเลยนี่มันไกล
ผู้ใดอยากคอมเมนต์มาเด้อ
<laughs> เราว่ารับชมเฉยๆ แค่ดูก็ไม่ไหวแล้ว
ขอปิดก่อนนะ
ปิดนี้ก่อนนะ
ไม่ไหวอะ
โอ้หงดาวเธอเต็มท้องฟ้าเอา
เขาว่ามันอยาก
ใครจะมีไฟไรยุ่งนั่น
ก็มันหลายคนหลาย
จะซื้อใคร กลัวอยู่จะ บริใส่ บุเขาเจ้ากะโลกากลางคืนบ่เนาะ
ไทยหงบ่
หืม
ไทยหงบ่
อืม
ไว้ของบ่ยายกินแน่ตกกลางคืน มันหยาบนี่
เดี๋ยวกองผมปะ
เข้าหนาเป็นนะฮะมันปล่อย
จะคือบ่ปล่อยลงจะมาคืนแรง
บ่ได้ ปล่อยแต่เช้าให้แม่ตื่นเช้ามา
ป๊า ดโถ
เอามาปล่อย
กองนี่เก็บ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  เก็บเก็บไปบุเก็บซอยกันบ่จะเปื้อนเปื้อนเปรี้ยวพอ
กินผู้เดียวอีก
ต้นกล้วยเฮาน่ะติดเบิดคุต้นเนาะ บ่ค่อยได้มาย่างจุจีแล้วปีนี้
อยากเลยมา
ผิดมื้อได้มั้ย
เลาะตอนกลางเว้นมันขี้งัวลาย
เขียดจะหน้าห้องแอ๊บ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 
ไหวไหมพี่น้องคั่วแซ่บๆกับข้าวเหนียว
เจียวปลาแดกบ่
เคยกินบ่เคยกินนี่เม่นมาเด้อ
เคยกินได้อค่ะ น้ำหมอกเริ่มตกเลย บ่มีแยงจีนายเป็นบ่ค่อยหลาย ที่ดีที่นายบ่ค่อยมี
กินกันหลาย
ไก่คอกมา เขียดยังได้เหรอ มาอีกแล้ว
คุณเป็นตะลายนะ
ป๊อดโถ แต่ดูดิดูดิดูดิอยู่เอ้าเอ้าเอ้าเก็บ ทันอยู่บ่เนาะ เขียด เขียดตะปูเขียดหมู
ปีนี้กินหมูสิหลายเห็นเต้นแซ่ๆไทยนาก็ มีตัวตุ้ยๆ
กบก็มีแล้วปีนี้
ก็ได้ใส่เบ็ดอยู่ได้
เท่าให้หน้าอันแคมน้องเขาเดี๋ยวบ่ได้สอนเนาะ กบในน้องมันก็สิออกมาไข่ดอกข่อยว่าเนาะ
นี่แหละ มันหักโตแล้วพวกหนังใส่ กินเสร็จแล้วสิ
จะแม่นได้ดอกคือว่าซั่น
จ้าเดี๋ยวใครเด้
มันแหวะกินหลายโพดบ่ น้ำน่ะมันแหวะนมอีก
เดี๋ยวนมอีกแล้ว กินกระผัดก็กินไปอย่า
เด้นี่ตัวเก็บเบิ่งเฮิงได้บ่หลายปานใด ดูดิดูดิแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้ หน่อไม้ก็ รอมันอีกก่อน
ไม่จะปวดกันข้อ
<laughs> ลงโคกากับพอแห้งวะ ปกเสียงเขียดห้องฉะนั้น
มาหัวควันก็บอกเขียดมาเก็บ
แหม
ที่ก็หัวควัน ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> บ่ทันได้มาลูกกะ ต้องไปเลาะซะก่อน นี่ไฟเรามาเลย ไฟเสียงเมียแตน
เหลืองอะไร
เหลืองหรือไฟขาว
เหลือง
ไฟขาวพวกนั้น เดี๋ยว ไปสำเร็จละ ยังจะไปหาเลาะอีกตู้อยู่บ่
เดี๋ยวผมไม่เคย
ไป เปิดระเบิดได้นั่นนะเอาจิกแมนอยู่ ปวดหลังก้มหลาย ได้ผู้เห็นทางกกตุ่มกะ บ่มีแต่เก่าไม่กินได้แล้ว หลาย จิ้งหรีด นี่บ่เห็นออกมาจักโต เริ่มสูญพันธุ์แล้วล่ะ เมื่อก่อนบัดนี้ พบกันใหม่เด้อขอบคุณเพื่อนสุขุสุขคนที่มาเบิ่งมาต้มสบายดีเด้อ